สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะวันนี้ก็จะมานำเสนอวิธีการ ขอสินเชื่อเงินด่วนจาก แอป K Plus นะคะก็ตอนนี้เขาเปิดให้อัปเดตแล้วนะคะ ก็เปิดให้อัปเดตแล้วสามารถที่จะขอสินเชื่อโดยไม่ต้องเดินทางไปธนาคารนะคะโดยที่เราสามารถขอ สินเชื่อแล้วก็ ส่ง เอกสารต่างๆผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะคะอันดับแรกก็ให้เรา อัปเดตนะคะแอป K Plus ก่อนเนาะ K Plus นะคะให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเนาะใครที่ยังไม่ได้อัปเดตนะคะ ก็เข้าไปอัปเดตกันเนาะ เสร็จแล้วนะคะก็นี่เนาะนี่เป็นหน้าที่เขาอนุมัติแล้วนะคะนี้ก็ขอไป 20,000 นะคะ อันนี้ไม่ได้ขอเยอะเนาะ โอเคเราก็ นี่นะคะได้รับการอนุมัติแล้วเรียบร้อยนะคะนี่เนาะ เสร็จแล้วก็ ให้ทุกคนนะคะเข้ามาเนาะเสร็จแล้วไปที่เมนูสินเชื่อนะคะ ไปที่เมนูสินเชื่อเนาะอันนี้เขาก็โอนเข้ามาอย่างเร็วเลยนะคะนี่นะคะ จะได้ไม่เต็มเนาะ ได้ที่ 19,990 บาทนะคะ วิธีการนะคะก็ ให้เข้าไปที่เมนูสินเชื่อนะคะเสร็จแล้วก็ มันจะมีอันนี้เราผ่านแล้วใช่ไหมคะนี่เนาะ อนุมัติสินเชื่อสำเร็จนะคะเรามาตรงนี้นะคะเมนูตรงนี้นะคะ สินเชื่อเงินด่วนเนาะ เสร็จแล้วเลือกสมัครนะคะสมัครสนใจสมัคร กดรหัสนะ กดยินยอมนะคะอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะ แล้วก็ยืนยันหน้านะคะอันนี้ก็เป็นเมนูทั่วไปเลยนะคะเสร็จแล้วก็เราก็กรอกตามที่เขาบอกนะคะซึ่ง วิธีการนี้นะคะผ่านง่ายมากผ่านง่ายกว่า Line BK แล้วก็ผ่านง่ายกว่า Dolphin Money ด้วยซ้ำนะคะอันนี้เคยยื่นไปแล้วไม่ผ่านนะคะแต่ว่ายื่นของกสิกรผ่านในรอบนี้นะคะ นี่เนาะ นี่อาจจะเป็นเพราะว่าเอกสารของเราครบด้วยนะคะเรามาดูเอกสารว่าเราจะต้องยื่นเนี่ย เอกสารของเรามีอะไรบ้างนะคะ เรามาอ่านดูเงื่อนไขเขานะคะนี่เนาะคุณสมบัตินะคะอายุ 20 ปีขึ้นไปสัญชาติไทยเนาะอายุผู้กู้นะคะ รายได้ต้อง 15,000 บาทขึ้นไปนะคะอายุงานไม่น้อยกว่า 6 เดือนเนาะ นี่นะคะ ก็สิ่งที่เราจะต้องใช้นะคะก็คือ สลิปเงินเดือนหรือว่าหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ พร้อมที่จะยื่นได้เลย แล้วก็ statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ อันนี้เราใช้แค่ 2 อย่างใช้แค่ใบรับรองเงินเดือนกับ statement นะคะ statement ก็จะเป็นของกสิกรไทยเองนั่นเองเนาะ ก็ได้รับการอนุมัติเงินมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยลองนะคะ หรือว่าเคยลองแล้วเนี่ยไม่ได้ก็ขอให้ไปลองใหม่เพราะว่าตอนนี้เขาเปิดให้สมัครได้ง่ายขึ้นนะคะ โดยการที่เข้ามาเมนูสินเชื่อตัวนี้นะคะ แล้วก็ส่งเอกสารได้เลยนะคะ พอเราสมัครเสร็จกรอก ข้อมูลให้ครบถ้วนแล้วก็มันจะมีเด้งขึ้นมาให้อัปโหลดเอกสารเนาะ ตัวนี้นะคะ แค่ อัปโหลดแค่ 30 นาทีก็ได้แล้วนะคะ นี่เนาะ นี่นะคะเขาจะให้อัปโหลดเอกสารแบบนี้นะคะ เราก็มาอัปโหลดเนาะดูตรงแจ้งเตือนนะคะ แจ้งเตือน นี่เนาะ เสร็จแล้วก็นี่ อันนี้ทำรายการไปตอนเช้านะคะ แล้วก็ส่งเอกสารประมาณตอนบ่ายนะคะ ขอเอกสารได้ตอนบ่าย เสร็จแล้วก็บ่าย 3อนุมัติเลยนะคะ วันนี้ก็นำมาฝากกันเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ